ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อนะคะร่วมพูดคุยกับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมคุณจตุพรบุรุษพัฒน์ค่ะ
ครับ
แน่นอนนะคะว่าวันที่
ครับ
5 มิถุนายนนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่พวกเราทุกคนนั้นควรที่จะได้ตระหนักแล้วก็ระลึกถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมเพราะถ้าเกิดว่าสิ่งแวดล้อมที่อยู่รายล้อมรอบตัวเรานี่ดีคุณภาพชีวิตเราก็ย่อมต้องดีขึ้นตามไปด้วยนะคะท่านทีนี้ค่ะมีอีกหนึ่งปัญหาที่หลายคนก็อาจจะมีความกังวลโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายฝั่งนะคะก็อาจจะมีปัญหาแบบการกัดเซาะนี่นะคะก็
ถูกต้องครับ ครับ ครับ ครับ
น้ำท่วมนะคะในหลาย
ครับ
ๆ ครั้งแล้วก็พื้นดินเนี่ยมันก็อาจจะยุบตัวลงไปนี่นะคะจริงๆแล้วปัญหานี้เราได้มีการดำเนินงานในการแก้ไขยังไงบ้างคะ
ครับ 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 คือในประเทศไทยเนี่ยเรามีพื้นที่ที่จังหวัดที่ติดชายฝั่ง23 จังหวัด
ค่ะ
เรามีพื้นที่โดยรอบที่ติด ทะเลเนี่ยนะตั้งแต่จันทบุรีตราดไล่ไปเรื่อยนะทางฝั่ง
ค่ะ
อ่าวไทยและฝั่งอันดามันเนี่ยทั้งหมด 3,000 กว่ากิโลเมตร 3,000 ในพื้นที่ในรอบนะ
โอ้ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่ผมบอกมีเกาะอยู่900 กว่าเกาะนะแล้วก็ทุกปีเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าตัวอย่างง่ายๆเลยที่สมุทรปราการเห็นไหม
ค่ะ
ที่วัดเห็นไหมที่เรามักจะถ่ายรูปพื้นที่ขุนสมุทรอะ
ค่ะ
ที่วัดเอ๊ะทำไมอยู่กลางทะเลเมื่อก่อนอยู่ริมทะเลถ้าเกิดจากการกัดเซาะชายฝั่ง
อืม
เหตุผลเพราะว่าหนึ่งเนี่ย ที่การศึกษาวิจัยนะเรื่องของการเพิ่มขึ้นระดับน้ำทะเลนะแล้วก็
ค่ะ
คลื่นลมที่แรงนะ ถ้านั้นไม่พอเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เกิดจากมนุษย์น้ำมือมนุษย์เราคือการเรียกว่าทำลายป่าชายเลน
อืมค่ะ
นะฮะเพราะป่าชายเลนคือเรียกว่า ป้อมปราการที่ดีสุดในการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งและเป็นแหล่งอนุบาลนะสัตว์น้ำในต่างๆเราลุกทำนากุ้งอะไรต่างๆเพราะนั้นนี่แหละคือปัญหาที่เกิดขึ้นมาเพราะนั้นมันก็กระทบนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ชายฝั่งโดนกัดเซาะเฉลี่ยปีหนึ่งก็ หลายพันไร่
โอ้โหต่อปีอะนะคะค่ะ
เยอะมาก ต่อปีเยอะมากนะเยอะมากต้องยอมรับเลยนะการกัดเซาะทุกวันทุกวันน้ำในน้ำทะเลน้ำต่าง
แต่ก็มีการรณรงค์ให้ปลูกป่าชายเลนช่วยด้วยใช่ไหม
มันอาจจะไม่พอมันไม่ทันนะการปลูกป่าชายเลนอาจต้องใช้เวลาใช่ไหมฮะต้องใช้เวลาแต่สิ่งหนึ่งที่เรา
ค่ะ อืม
ตอนนี้กำลังทำอยู่คือว่าทางกรมทรัพยากรทะเลชายฝั่งสังกัดกระทรวงทรัพย์เนี่ยเขากำลังจะทำแผน
ค่ะ
แต่แผนผ่านจัดการเรื่องการแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งซึ่ง
ค่ะ
มันจะต้องร่วมทั้งหลายหน่วยงานเช่นกรมเจ้าท่านะกระทรวงคมนาคมนะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะไรต่างๆเพราะว่า
ค่ะ
มันต้องหลากหลายหน่วยงานดูแลแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ดูแลแต่ละหน่วยต้องเข้ามาดูแลนะบางทีการ
อืมค่ะ
แก้ไขอย่างหนึ่งเช่นการทำเขื่อนอะไรก็เถอะมันอาจจะไปกระทบอีกที่หนึ่งก็ได้เพราะนั้นมันต้องทำเป็นระบบเลยและอยู่ระหว่างการดำเนินการแก้ไขนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะช่วยได้เลยคืออย่างปีนี้เขาเน้นเรื่องเลยนะฮะเรื่องการยกระดับความคิดกู้วิกฤตปัญหาน้ำท่วมโลกเนี่ยนะฮะซึ่งอันนี้เราชัดเลย
ค่ะ ค่ะ
ชัดเลยว่า ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้เกิดเฉพาะประเทศไทย
ค่ะ
มันเกิดทั้งโลกเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องตระหนักละต้องเริ่มที่ต้อง สนใจสิ่งต่างๆนี้ต้องเข้ามาดูอย่างเต็มที่นะซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าในระดับชาติเนี่ยก็คงมีการดำเนินการแก้ไขในให้เป็นรูปธรรมอย่างมากอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในการดำเนินงานอยู่ครับ
ถ้าเกิดว่ามันมี ความเสียหายนะคะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะหรือว่าคุณภาพของสิ่งแวดล้อมแต่ละประเทศเนี่ย
ครับ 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 ครับ
มันแย่เนี่ยนะคะแล้วก็มันก็อาจจะส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนแล้ว
ครับ ถูกต้องครับถูกต้อง
ผลทางด้านของเศรษฐกิจเนี่ยมันจะส่งผลยังไงบ้างคะท่าน
มันธรรมดาครับ เอาง่ายๆเลยนะถ้าอย่าง ปัญหา เรื่องของควันจากบ่อขยะนะสมมตินะเอาง่ายๆนะที่เห็นเกิดไม่กี่วันปั๊บเนี่ยโอ้โหมันส่งผลเลย
ค่ะ
ชาวบ้านชาวช่องจะอยู่ยังไงนี่ฮะแล้วก็การมองมันเรื่องเศรษฐกิจก็จะตามมา
อืม ทุกคนก็ต้องย้ายละ ค่ะ
เพราะปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจมันจะแยกกันไม่ออก
อืมค่ะ
มันแยกกันไม่ออกเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันเป็นปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมปุ๊บเนี่ยมันการเศรษฐกิจมันก็จะมีปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นความเรียกว่าความต่อเนื่องกันนะเพราะฉะนั้นมันต้องจะแก้ยังไงหนึ่งไม่ได้มันต้องค่อยๆเป็นไปด้วยกันเพราะฉะนั้นนโยบายของภาครัฐในการที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ดำเนินการใดๆก็แล้วแต่ในเรื่องของการเศรษฐกิจเนี่ยเขาต้องคำนึงเรื่องสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวโลกต้องคิดอย่างนี้แล้วนะเดี๋ยวนี้กลับหัวกลับหางแล้วนะเมื่อก่อนนี่เราใช้เรียกว่าทรัพยากรอย่างสิ้นเปลืองอ่ะใช้อย่างเต็มที่เต็มที่นี่ต้องกลับมาดูละ
ค่ะ ค่ะ โอ้ตอนนี้เริ่ม
ต้องกลับมาดูแล้วต้องกลับมาดูกันจะทำยังไงที่จะเราใช้แล้วต้องคำนึงถึงเรื่องของการอนุรักษ์ด้วยต้องควบคู่กันละต้องให้เกิดความสมดุลกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะถ้าไม่เกิดสมดุลเมื่อไหร่เนี่ยปุ๊บก็จะมีปัญหาขึ้น
ค่ะ
นะฮะ
ในความกังวลของท่านค่ะปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมในบ้านเราส่วนไหนที่ท่านเองยังคงมีความกังวลอยู่ไหมคะที่จะต้องเร่งแก้ไขแล้วก็อาศัยความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน
ครับ ครับ เอาที่ใกล้ตัวแล้วก็พี่น้องประชาชนทำได้เลยนะปัญหาเรื่องของการจัดการขยะ
ค่ะ อื
นะฮะอันนี้ผมเรียนตั้งแต่ต้นว่า
ม
คนหนึ่งคนเนี่ยผลิตขยะคนละกิโลเนี่ย
ค่ะ
นะถ้าทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะวันหนึ่งก็ประมาณกี่ตันนะ ปีหนึ่งเนี่ย14-15 ล้านตันต่อปีนะ
ค่ะ
แล้วก็การจัดเก็บของบ้านเราเนี่ย มันยังไม่ได้มาตรฐาน นะฮะทุกคนก็ ทิ้งเราทางกรมส่งเสริมความสิ่งแวดล้อมเราก็มีการสำรวจนะบ่อขยะทั้งประเทศเนี่ย 3,088 บ่อเนี่ย ถูกมาตรฐานไม่ถึง 10% ที่เหลือก็
อืม
ต้องเป็นวาระแห่งชาติในการจัดการ ซึ่งมันต้องมีเรื่องของข้อกฎหมาย
ค่ะ
เรื่องของการจัดการซึ่งลงมาถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งต้องมีเพิ่มความรู้เพิ่มความเข้มข้นอะไรต่างๆไปแต่ว่าเอาละอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลา
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ทำได้เลยก็คือว่าพี่น้องชนเนี่ยถ้า ใช้ที่กรมเราแนะนำเรื่อง 3R Reduce Reuse Recycle
ค่ะ
ใช้น้อยใช้ซ้ำทำใหม่ คือถ้าเริ่มที่ตัวเราเองก่อนนะเริ่มที่ตัวเราเริ่มที่ครอบครัวเราเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นไปถึงปลายทางก็จะน้อยลงถูกต้องไหมฮะเราเริ่มจากเราลดเราจากการลดการใช้เอาสิ่งนี้ไปใช้
ค่ะ ค่ะ เริ่มจากตัวเราก่อน
ก่อนเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้มันทุกๆเครือข่ายเนี่ยมันก็จะน้อยลง
ค่ะ
นะเพราะนั้นเอาง่ายๆเลยเริ่มตัวเราก่อน ต้องมีจิตสำนึกนะรู้จักวิธีการที่จะเอาใช้น้อยใช้ซ้ำนะทำใหม่ไหมอย่างเงี้ยที่ผมบอก
ค่ะ
3R reduce reuse recycle ใช้น้อยใช้ซ้ำหน่อยท่องไว้เด็กเขาก็จะใช้อย่างนี้ นะถ้าทำอย่างนี้ผมคิดว่าการแก้ปัญหามันง่ายเขาเนี่ยสิ่งนี้ผมหนักใจเรื่องปัญหาเรื่องขยะนะ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ขยะของเราเนี่ยที่ผมกล่าวเรียนเบื้องต้นก็เป็นพลาสติกซะส่วนใหญ่ซึ่งมันไม่ย่อยสลาย
อืม ใช่ใช้เวลาในการย่อยสลายแบบนี้นานมากๆนะคะยังไม่หมดเลย
โอ้ 400 ปีเกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีกก็จะเจอชิ้นเดิมเนี่ยเพราะฉะนั้น
<laughs> ยังเจอพลาสติกชิ้นเดิมอยู่ค่ะ
มันจะต้องทำด้วยหลายมิติ
ค่ะ
ทั้งผู้ประกอบการผู้บริโภคต้องร่วมกัน
อืม
ซึ่งผมว่าตอนนี้มาดีแล้วคนเข้าใจแล้วนะเพียงแต่ว่าต้องหาแนวทางต่างๆในการแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้นะเอาง่ายขยะเนี่ยก็คือปัญหาที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใกล้ กับชีวิตประจำวันเรามากที่สุดอะนะ
ทุกคนมีส่วนร่วมเหมือนกันหมดเนี่ยนะคะค่ะปฏิเสธไม่ได้
มีส่วนร่วมหมดอะฮะ วันหนึ่งเราใช้พลาสติกเฉลี่ยวันละ8ใบอะ
ค่ะ
นี่สำรวจแล้วนะ
อืม
ไม่ได้สังเกตซื้อของเดี๋ยวถุงนั่นถุงนี่ถุงนี่วันละ8ใบ
ค่ะนะคะทีนี้ค่ะปิดท้ายให้ท่านอธิบดีนะคะได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนดีกว่านะคะไปร่วมกิจกรรมดังกล่าวซึ่งก็จะได้รับสาระประโยชน์ความรู้แล้วก็ความบันเทิงในงานค่ะ
นะฮะ ครับ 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 เนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลกนะฮะวันที่5มิถุนายนของทุกปีนะครับ
ค่ะ
ทางกรมส่งเสริมความสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเราก็จะจัดกิจกรรม นะวันสิ่งแวดล้อมโลกขึ้นทุกปีนะสำหรับปีนี้จัดวันที่4ถึง6 4 5 6 มิถุนายนที่พารากอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากเรียนเชิญพี่น้องประชาชนมาร่วมงานนะครับแล้วก็ไปดูกิจกรรมในงานได้ทั้งสาระความรู้อะไรต่างๆและสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
ค่ะ
แต่ว่า วันสิ่งแวดล้อมโลกก็คือเป็นวันวันหนึ่งนั่นเอง
ค่ะ
อยากให้ทุกๆวันของพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยคือวันสิ่งแวดล้อมโลกนะคิดเพื่อโลกทำเพื่อโลกทุกที่ทุกวันทุกเวลาผมคิดว่าโลกเราจะน่าอยู่ขึ้นครับ
ใช่แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราคนไทยทุกคนด้วยนะคะที่ได้มีส่วนสำคัญในการที่จะช่วยกันดูแลรักษาสภาพแวดล้อมของโลกนี้ให้มีแต่สิ่งที่สวยงามนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็จะเป็นมรดกตกทอดที่มีคุณค่าอย่างมากไปถึงรุ่นลูกแล้วก็รุ่นหลานด้วยอย่าลืมนะคะ
ครับ ถูกต้องครับครับครับ ครับ
4 5 6 มิถุนายนนี้ที่ Royal Paragon Hall สยามพารากอนสำหรับการจัดงานวันสิ่งแวดล้อมโลกนะคะวันนี้กล่าวขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราค่ะท่านอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมคุณจตุพรบุรุษพัฒน์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือรายการถอดสลักข่าวในคืนนี้ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะวันนี้ดิฉันพร้อมกับท่านอธิบดีและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้นะคะขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามวันนี้สวัสดีค่ะ